ครับสำหรับการแยกชนิดนะครับว่าผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมาด้วยอาการเจ็บหน้าอก แล้วเราจะแยกว่าเป็นเพียง Unstable Angina เป็น nonSTEMI หรือ STEMI นะครับ ก็จะเป็นตามตารางนี้เลยครับ ซึ่งถ้าป่วยมีภาวะเจ็บหน้าอกหรือ Unstable Angina ครับ ก็จะมีจะมาโรงพยาบาลด้วยอาการ chest pain นะครับผม แต่ทำ อี เค จี แล้ว เอส ที segment จะไม่ยกครับ คือนี่ P นะครับ คิว อาร์ เอส ที ก็จะเป็นปกติอย่างนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นปกติครับ แล้วก็ cardiac enzyme จะไม่ออกมาครับ เนื่องจากว่าไม่มีการตายของกล้ามเนื้อหัวใจ แต่ถ้าเป็น non STEMI ก็อย่างที่ได้อธิบายไปแล้ว ก็คือมีอาการเจ็บอก แต่ เอส ที ก็จะไม่ยกตัวเหมือนกันครับ ก็จะ normal ปกติ แต่ cardiac enzyme อาจจะออกมาเนื่องจากว่า non STEMI คือการตีบตันของหลอดเลือดบางส่วน ซึ่งทำให้เลือดไปเลี้ยงได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิม แล้วก็ทำให้เกิดการทำงานที่ผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจครับ เพราะฉะนั้น เอส ที จะไม่ elevate แต่จะเป็น เอส ที depress ครับผม
มันทำทฤษฎี
นี่ครับ ต่อมาก็จะเป็น STEMI ครับผม STEMI ก็คือการเกิด เอส ที elevation เอส ที segment elevation myocardial infarction นะครับผม ชื่อเต็ม ก็คือมีอาการ chest pain นะครับ เอส ที segment ก็จะ elevate ครับ P Q R S T อย่างนี้ครับ ก็จะเป็นการ elevate ขึ้นไปเลย เหนือ baseline ขึ้นไปครับ แล้วก็จะมี cardiac enzyme ออกมาครับ ซึ่ง cardiac enzyme ที่เราพูดถึงก็คือ troponin I นะครับ ซึ่งจะเป็นการเป็นเอนไซม์ที่จำเพาะที่สุดนะครับผม ครับ